สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องสบายสบายตามใจฉันนะคะ วันนี้ป้าพรพาทุกคนมาชมต้นไม้ที่อยู่ด้านหน้านี้นะคะเจ้าต้นนี้เขาเรียกว่าสามออมนะคะ สามออมทำไมถึงเรียกสามออมคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นไหมคะว่าต้นที่อยู่ข้างหน้านี้มันจะมีใบอยู่สามแบบที่ไม่เหมือนกันนะคะ บางคนรู้จักแล้วบางคนยังไม่รู้จักก็เดี๋ยวถ้าไม่รู้จักก็เดี๋ยวป้าพรจะบอกไปพร้อมๆกันนะคะ ถ้าคนรู้จักแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะคุณผู้ชมจะชมต่อหรือว่าจะไม่ชมก็ได้นะคะ อันนี้ไม่ว่ากันนะคะคุณผู้ชมก็ ทำไมถึงเรียกสามออม จะเห็นไหมคะว่า อ่าสามใบเขามีสามแบบนะคะชื่อเขาก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะคะคุณผู้ชมก็ประมาณนี้นี่ ประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมอ่ะให้ดูใบแรกนี้เลยอ่ะใบนี้เลยโฟกัสไปที่เจ้าใบนี้เขามีชื่อว่าออมทองนะคะ ออมทองออมทองจะเป็นใบประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมเห็นไหมคะใบเขียวๆลักษณะออกกลม นะคะแต่ว่าไม่ได้กลมมากนะคะแต่ว่าใบเขาจะไม่ยาวนะคะแล้วก็เส้นกลางใบเขาเนี่ยกระดูกเขาเนี่ยจะเป็นสีขาวๆอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมอันนี้ออมทองนะคะ ออมทองนะคะชื่อเขาเป็นมงคลมากใช่ไหมคะอ่าออมทองเสร็จแล้วเราก็หมุนต่อไปให้คุณผู้ชมดูนะคะป้าพรซื้อมานะคะคุณผู้ชมอันนี้ ก็สวยเห็นสวยดีนะคะเห็นสวยดีกับป้าพรก็ซื้อมาออมทองส่วนอีกใบหนึ่งอ่ะโฟกัสไปที่เจ้าใบนี้นะคะใบนี้เขาชื่อว่าออมเงินนะคะเส้นกระดูกใบก็จะเป็นสีชมพูเลื่อนๆนิดๆอย่างเงี้ยนะคะอ่านี่ออมเงินนะคะคุณผู้ชมเห็นไหมคะว่าออมทองออมเงินนะคะ ไม่เหมือนกันนะคะคุณผู้ชม อันนั้นชื่อเขาจะเป็นมงคลด้วยเหมือนกันนะคะ ก็เสร็จแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆอีกนะคะคุณผู้ชมจะเห็นว่าจะมีใบสีชมพู นะคะ อ่าตัวนี้เขาชอบเขาชื่อว่าออมชมพูอันนี้ใบแตกออกมาใหม่ยังม้วนอยู่เลยนะคะ ออมชมพูนะคะเห็นไหมคะว่าออมชมพูเขาก็สีหวานหวานน่ารักน่ารักประมาณนี้นะคะเนี่ยคุณผู้ชม น่ารักประมาณนี้เลยนะคะเพราะนั้นการที่เอาสามออมมาไว้รวมกันนะคะออมทองนะคะออมเงินออมชมพูสามออมเลยนะคะเขาเรียกว่าสามออมนะคะคุณผู้ชมก็เหมาะสำหรับการตั้งไว้ที่โต๊ะทำงานในบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อเป็นสิริมงคลเพราะว่าชื่อเขา ดีอยู่ทั้งสาม <coughs> ทั้งสามออมเลยนะคะคุณผู้ชมคะ เห็นไหมคะใครเจอที่ไหนอยากจะซื้อมาไว้ประดับในบ้านน่ารักน่ารักนะคะ ก็ซื้อมาได้เลยนะคะ นี่ เห็นไหมคะ น่ารักเป็นพุ่มสวยเชียว พุ่มไม่ใหญ่มากนะคะ พุ่มนี้ก็สูงประมาณหนึ่งฟุตนะคะ คุณผู้ชม สูงประมาณหนึ่งฟุตนะคะ อ่า ต้นนี้มีคนจองแล้วนะคะ แต่ว่า เอ่อ ขอ ก่อนที่จะลูกค้าจะมารับป้าพรก็อยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมดูว่าเขาสวยเขาน่ารักนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะ อยากจะได้ไปบ้างหาไม่ได้ ลองติดต่อมาที่เบอร์โทรที่ด้านล่างป้าพรก็ได้นะคะ คุณผู้ชม โอเคนี่ อ่า สวยๆ น่ารักน่ารัก มาแนะนำกันสามออม ออมทอง ออมเงิน ออมชมพูนะคะ คุณผู้ชม โอเค คุณผู้ชมคะ ก็ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาชมสามออมด้วยกันนะคะ ไว้เอาไว้เจอกับป้าพรคลิปหน้าแล้วกันนะคะ คลิปนี้ต้องสวัสดีค่ะ